สอนเอี่ยมสะอาดครับนะ และผู้ปราศัยท่านต่อไปนี้ครับพี่น้องครับ เป็นผู้ที่สร้างอาณาจักรคนเสื้อแดงสมุทรปราการ จนเป็นเมืองหลวงคนเสื้อแดงภาคตะวันออกเรียบร้อยแล้วปรบมือต้อนรับสสวรชัยเหมาครับพี่น้องครับ
ครับว่าไงครับ สวัสดีครับ พี่น้องชาวปากเกร็ดที่รักทุกท่านครับ ผมนั้น ไม่เหมือนคุณวิภู ไม่เหมือนคุณก่อแก้ว ที่ไปติดคุกอยู่ในเรือนจำ แต่ว่า ผมนั้น ที่มาในวันนี้ ผมมีความรู้สึก แล้วก็มีความรัก ต่อพี่สมบูรณ์พี่ชายรูปหล่ออันเป็นที่รักของผมครับพี่น้อง เพราะว่า ในขณะที่พี่สมบูรณ์ มีตำแหน่ง เป็นหัวหน้าใหญ่ อยู่ใต้ถุนศาลครับพี่น้อง ผมได้ไปเยี่ยมพี่น้องเพื่อนพ้องของผม พี่สมบูรณ์ ผิดระเบียบ ในการอนุญาตให้พวกผมเข้าไปเยี่ยมพี่น้องเราถึงข้างในครับพี่น้องครับนี่คือหัวจิตหัวใจของพี่สมบูรณ์เรา เพราะฉะนั้นในเมื่อ พี่ของเรา มาอาสาทำหน้าที่ เพื่อที่จะรับใช้ชาวนครปากเกร็ด ผมก็ต้องมาช่วยครับพี่น้อง พี่น้องครับ มันเป็นปัญหาของประเทศจริงๆในวันนี้ ที่ท้องถิ่น ทำหน้าที่บริหารแต่ละเทศบาลแต่ละอบต.และเป็นคนละเรื่องกับรัฐบาลกลางครับพี่น้อง พี่น้องครับ นายกเทศบาล เป็นของพรรคหนึ่งเป็นของกลุ่มหนึ่ง แต่ว่ารัฐบาลเป็นของพรรคเพื่อไทย เพราะฉะนั้น การบริหารในท้องถิ่นนั้นมันเสียโอกาสครับพี่น้อง เพราะอะไรครับพี่น้องครับ รัฐบาล จะลงมาดูแลท้องถิ่น บางเรื่องมันต้องผ่านองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น เช่นเทศบาลและอบต.ครับพี่น้อง เพราะฉะนั้นถ้าเป็นรัฐบาล ที่เป็นของพรรคเพื่อไทย เทศบาลนครปากเกร็ดต้องเป็นของพรรคเพื่อไทยด้วยจะได้ทำงานด้วยกันครับได้ครับพี่น้องครับ ถ้านายกปากเกร็ด เป็นของอีกพรรคหนึ่ง เขาก็จะไม่สามารถแล้วเขาก็ไม่ทำ สนองนโยบายของรัฐบาลอย่างแน่นอนเพราะเขาต้องการทำลายเครดิตและชื่อเสียงของรัฐบาลครับพี่น้องนี่คือต้นกำเนิดของการที่ท้องถิ่นไม่เจริญครับพี่น้อง และ ที่สำคัญที่สุด การต่อสู้ที่รุนแรง แล้วก็เป็นเรื่องของการคอร์รัปชัน ในท้องถิ่นที่มีมากมายก่ายกอง มาจากการซื้อตำแหน่งในท้องถิ่นไม่ว่าเทศบาลหรืออบต.ครับพี่น้องครับ ซื้อเสียงเข้าไปหัวละ500 บาท บริหาร นครปากเกร็ด4 ปี พี่น้องคิดดูสิครับว่า งบ นครปากเกร็ดนั้น ซึ่งเป็นเงินของพี่น้องประชาชน ต่อปี 1,000 ล้านบาทครับพี่น้องครับแล้วเอาเงิน500 บาทมาซื้อเสียงแล้วไปใช้เงินของพี่น้องประชาชน 1,000 ล้านบาท4 ปี 4,000 ล้านบาทมันเอากำไรเกินควรนะครับพี่น้องที่รัก เงิน500 บาท วันหนึ่ง30 สตังค์เองครับ4 ปี500 บาทครับพี่น้องถ้าคิดเป็นวัน นี่คือเงินภาษีของพวกเรา การบริหารท้องถิ่น มันมีปัญหามากมายก่ายกอง องค์กรส่วนท้องถิ่นเป็นนิติบุคคล สามารถทำโครงการเองได้ ใช้เองได้ จะทำอะไรตรวจสอบด้วยความยากลำบาก เพราะฉะนั้น ถ้าได้นายกส่วนท้องถิ่น ได้นายกเทศบาลไม่ใช่เป็นคนซื่อสัตย์ไม่ใช่เป็นคนดีไม่ใช่เป็นคนมีวิสัยทัศน์ที่ก้าวหน้าและก็แก้ไขปัญหาพี่น้องประชาชนได้ เพราะฉะนั้นเงินของพี่น้องก็จะไปตกในกระเป๋าของผู้บริหารทุกที่เรื่อยไปและทั่วประเทศในวันนี้รวมทั้งที่นี่ด้วยครับพี่น้อง เพราะฉะนั้นสำคัญอย่างยิ่งครับ การซื้อเสียง เป็นบ่อเกิดของการคอร์รัปชันอย่างแน่นอน การซื้อเสียง คือการลงทุนทางการเมือง คือการทำธุรกิจทางการเมืองครับพี่น้อง นักธุรกิจทำการค้าเขาเอาเงินมาลงทุนก็คือกำไรในทางธุรกิจ ไอ้นักการเมือง ที่เอาเงินมาซื้อเสียง คือการทำธุรกิจทางการเมืองคือกำไรคือเงินภาษีของพี่น้องประชาชนคือการโกงคือเปอร์เซ็นต์คือหัวคิวครับพี่น้องนี่คือกำไรของพวกนี้พี่น้องครับ เพราะฉะนั้นประเทศไทยในวันนี้ จะปล่อยให้นักการเมืองท้องถิ่น เอาเงินมาซื้อเสียง ดูถูกพี่น้องประชาชน แล้วก็ได้ตำแหน่งเข้าไป แล้วก็กอบโกย คืนกลับมาใส่กระเป๋ามากกว่าเป็นล้านล้านเท่าครับพี่น้อง พี่น้องชาวปากเกร็ด จะยอมให้เอาเงินมาฟาดหัวอีกต่อไปได้หรือไม่ครับพี่น้องพี่น้องจะยอมไหมครับ เพราะฉะนั้นเราต้องไม่ยอมเพื่อรักษาเงินภาษีของเรา ถ้าเงินของเรา ลงไปพัฒนาพื้นที่อย่างเต็มเม็ดเต็มหน่วยครับพี่น้อง พี่น้องชาวปากเกร็ด จะได้ประโยชน์อย่างเต็มที่แล้วก็การพัฒนาพี่น้องครับพื้นที่ปากเกร็ดงบพันล้าน4 ปี 4,000 ล้านบาทจะได้ความเจริญมากมายก่ายกองครับพี่น้อง แล้วในวันนี้4 ปี 8 ปีที่ผ่านมา กับการบริหารงานของคนเก่าๆของนายกรุ่นเก่าๆ พี่น้องช่วยตอบผมหน่อยครับว่าท่านเห็นอะไรที่มีความเจริญมีการพัฒนาสมกับเงินของเรา 4,000 ล้านบ้างครับพี่น้องมีอะไรบ้างครับพี่ครับตอบหน่อยสิครับ ไม่มีเลยครับพี่น้อง สิ่งเหล่านี้มันเป็นการเห็นชัดๆมันเป็นปรากฏการณ์ครับว่าการกระทำของนายกที่ผ่านมานั้น ทำเพื่อพี่น้องประชาชนหรือเปล่า การซื้อสิทธิ์ซื้อเสียงเข้าไป จนได้เป็นผู้บริหารเป็นนายกปากเกร็ดนั้นทุกคนก็รู้ว่าเขาทำแบบนี้มาตลอดและก็ยาวนาน เพราะฉะนั้นวันนี้พี่น้องครับเพื่อ ให้ คนที่ใช้เงินซื้อเสียง ต้องจิตสำนึกเสียบ้างว่าพี่น้องชาวปากเกร็ดไม่ใช่โง่นะเว้ยถ้าให้เงินกูกูก็เอาแต่กูไม่เลือกอย่างเด็ดขาดคนซื้อเสียงครับพี่น้องครับ ไม่รู้ว่าเอาเงินหมากาเบอร์ 3อะไรก็เอาไปเลยแต่ว่าต้องกาเบอร์ 3อย่างเดียวครับพี่น้องคุณสมบูรณ์พี่สมบูรณ์พี่ชายสุดที่รักของพวกเรา เพราะฉะนั้นเนี่ย เราจะเห็นหลายที่ว่าทำไม ในพื้นที่นี้ ในพื้นที่นั้น มีคนเสื้อแดงเต็มไปหมด แต่ทำไมยังแพ้การเลือกตั้ง พี่น้องครับ เราต้องยอมรับครับว่าการต่อสู้ในท้องถิ่นนั้น มันต่างกับการเมืองระดับประเทศชาติ การเมืองระดับชาติ มันเป็นการต่อสู้ ระหว่างฝ่ายอยุติธรรมฝ่ายอำมาตย์ฝ่ายที่กุมอำนาจของประเทศไทย กับฝ่ายที่เป็นประชาธิปไตย เพราะพี่น้องบางท่าน เข้าใจผิด คิดว่าการเมืองท้องถิ่น ฉันจะช่วยคนนี้ ฉันจะช่วยคนนู้น การเมืองท้องถิ่นต้องเอาเงินไว้ก่อน เพราะฉะนั้น ถ้าเลือกตั้งใหญ่ค่อยเลือกพรรคเพื่อไทยแต่เลือกตั้งเล็กเลือกตั้งท้องถิ่นจะเลือกใครก็ได้ครับนี่คือความคิดที่ผิดของพี่น้องแต่ละจุดแต่ละจังหวัดแต่ละพื้นที่คิดมาอย่างนี้ตลอด เพราะฉะนั้น การต่อสู้ในท้องถิ่นก็มีความสำคัญ มันเป็นพื้นฐาน ของการต่อสู้ระดับชาติ ถ้าเรา ดูแลกลไกส่วนท้องถิ่นได้ รัฐบาลก็สามารถเอาเงินมาใส่ในท้องถิ่นนั้นที่มีนายกเป็นของเราครับพี่น้องนี่คือผลประโยชน์อย่างยิ่งใหญ่มหาศาลที่พี่น้องประชาชนชาวปากเกร็ดจะได้รับครับพี่น้อง เพราะคุณสมบูรณ์หรือพี่สมบูรณ์ของเรา มีพวกผมอยู่ข้างหลังที่เป็นสสพรรคเพื่อไทยที่เป็นสส ฝ่ายรัฐบาล พี่สมบูรณ์เป็นนายกแล้วบอกว่าเงิน 1,000 ล้านไม่พอที่จะดูแลชาวปากเกร็ด ขอรัฐบาลอีก 1,000 ล้านเพราะว่าปากเกร็ดน้ำท่วมครับต้องแก้ปัญหาด้วยเงิน 2,000 ล้านรัฐบาลก็จะให้คุณสมบูรณ์นะเพื่อดูแลแก้ปัญหาน้ำท่วมให้พี่น้องชาวปากเกร็ดครับแล้วปากเกร็ดก็น้ำไม่ท่วมตลอดกาลครับพี่น้อง เพราะฉะนั้นเราเลือกคนฝ่ายรัฐบาลหรือเลือกคนของฝ่ายค้านครับพี่น้อง เลือกคนของรัฐบาล พี่น้องได้ประโยชน์ เลือกฝ่ายรัฐบาลพี่น้องเสียผลประโยชน์เงินของพี่น้องถูกโกงไปเข้ากระเป๋าของพวกเขานั่นแหละครับพี่น้อง เพราะฉะนั้นวันนี้ การเลือกตั้งท้องถิ่น เป็นสิ่งสำคัญ การที่มีอบต.มีเทศบาลนั้น เป็นส่วนที่กระจายอำนาจเพื่อที่จะดูแลพี่น้องประชาชนอย่างใกล้ชิด รัฐบาลกลางนั้นดูภาพรวมทั้งประเทศ แต่องค์กรส่วนท้องถิ่นก็มีนายกเหมือนกันครับ นายกอบต.นายกเทศบาล นายกเหล่านี้เป็นผู้ที่ใกล้ชิดพี่น้องประชาชน ทำงานรู้ปัญหาพี่น้องประชาชนมากที่สุด ถ้านายกรู้ปัญหาแล้วเสนอปัญหามาให้รัฐบาลที่เป็นพวกเดียวกันพี่น้องครับรัฐบาลก็จะเชื่อเพราะว่าคงจะไม่ตอแหลโกหกมดเท็จอย่างแน่นอนแต่ถ้าฝ่ายค้านมันก็โกหกตอแหลอยู่อย่างนี้ตลอดนำคนมาปิดถนนทุกวันทุกวันพี่น้องครับแล้วใส่ร้ายรัฐบาล เพราะฉะนั้นเราต้องเลือกพวกรัฐบาลพวกเดียวกัน ไหนไหนชาวปากเกร็ด เลือกสส เป็นรัฐบาล ท่านก็เลือกนายกเทศมนตรีเป็นพวกรัฐบาลด้วยไหมครับพี่น้องชาวปากเกร็ดได้ไหมครับ ได้ไหมครับ วันที่ 29พี่น้องจำให้แม่น แล้วขอแรงพี่น้องชาวปากเกร็ดทุกท่าน ช่วยเป็นหัวคะแนน เดินไปเคาะประตูบ้านพี่น้องคนเสื้อแดงทุกคน บอกว่าวันนี้เปลี่ยนเสียทีเถิดปากเกร็ด เลือกคุณสมบูรณ์เบอร์ 3ที่เป็นพวกของเราที่เป็นพี่น้องเราอาสามาทำงานให้เรา เอาคนใหม่แทนคนเก่าเปลี่ยนแปลงปากเกร็ดเสียทีเถอะครับพี่น้องจะได้นายกของพวกเรา ได้ไหมพี่น้อง ได้ไหมครับ ถ้าได้ตบมือดังๆให้มันกึกก้องที่แห่งนี้หน่อยครับพี่น้อง แล้วก็สุดท้ายนี้ มีพี่น้องเราอีกหลายท่านที่จะมาพูด แล้วก็สุดท้ายนี้ ขอให้พี่น้องทุกคนถือว่า ภารกิจอันนี้เป็นภารกิจของพวกเราทุกคนที่มีหน้าที่ของคนเสื้อแดงจะต้องไปเคาะประตูทุกบ้านเดินขึ้นไปคอนโดทุกห้องเคาะประตูบอกเลือกคุณสมบูรณ์คุณสมบูรณ์เบอร์3เบอร์3เบอร์3ทุกห้องทุกห้องครับพี่น้อง เหมือนผมเดินเคาะประตูห้อง ที่บ้านเอื้ออาทรครับ แฟลต939หลังผมเดินหมดทุกห้องเลยครับพี่น้อง เดินเคาะประตูบอกพี่น้องพวกเราทุกห้องเพราะฉะนั้นเขาจะเห็นใจ แล้วก็พี่สมบูรณ์ก็ไปเดินด้วยเคาะประตูทุกห้องให้คนเข้าใจ ว่า ผม มีเจตนารมณ์ที่จะช่วยเหลือพี่น้องอย่างแท้จริงผมต้องการแก้ปัญหาเรื่องน้ำท่วมผมต้องแก้ปัญหา ในเรื่องของ ถนนหนทางในเรื่องของการศึกษาในเรื่องการเอาความสุขมาให้พี่น้องประชาชนในเรื่องของยาเสพติดในเรื่องของที่จะทำอย่างไรจึงให้ปากเกร็ดพี่น้องอยู่ดีกินดีมีสุขเพราะฉะนั้นก็ฝากพี่น้องไว้ด้วยครับว่าช่วยกันเป็นหัวช่วยกันไปเดินบอกว่าให้เลือกคุณสมบูรณ์ของเราเบอร์3วันนี้ต้องขอบคุณพี่น้องครับขอบคุณทุกท่านด้วยความรักและความห่วงใยพวกเราทุกคนขอบคุณครับสวัสดีครับ